สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ความฝันบ่าวเทนครับ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แล้วเนาะ ก็อาจจะได้เห็นเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มา มื้อนั้นเพิ่นให้มาตัวเดียวครับ คือ 12 12 ตัวเดียว ที่เพิ่นบอกว่าผีเจ้าที่มาบอกเลขเพิ่น แต่ว่างวดนี้เลข 12 เพิ่นก็ยังบ่ถิ่มนะครับ เพิ่นก็ยังซื้ออยู่ บัดนี้ มื้อนี้เพิ่นฝันครับ เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องกำลังนั่งอยู่กระท่อมหลวงปู่แหละ เพิ่นเดินมา เพิ่นก็ว่า เพิ่นสิมา เพิ่นว่าเพิ่นมาจุดธูปอันบอกปู่แหละ บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าความฝันสู่ฟัง ตอนแรกบ่าวหน่องว่าจะนั่งเว้าอยู่กระท่อมแหละ พอดีบ่าวหน่องยุ่งๆ อยู่ ก็เลยบ่ได้เว้า ก็เลยเว้าแค่กันสี่ห้าคำซื่อๆ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นจักสิว่าจั่งใด เพิ่นว่า โอ้ย ฝันจนเมื่อย เพิ่นว่า เมื่อยอยู่เบิดคืนว่าซั่น เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นเสียครับ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะ อันฝันว่ารถหาย รถเสีย หาเบิดคืน เพิ่นว่า หาเบิดคืน หาจนว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า จนท้อ เพิ่นว่า ถามหาผู้ใดก็บ่ฮู้ เฮ็ดจั่งใด ถามหาผู้ใด ผู้ใดก็ว่าบ่เห็น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่าวหน่องก็เลยถามว่า อันหาเห็นบ่ เพิ่นก็ว่า ตอนแรกก็ท้อใจแล้วล่ะ เพิ่นว่า ท้อใจแล้วว่าสิหาบ่เห็นแล้วล่ะ เพิ่นว่า พอบัดนี้ ได้ยินเสียงแตรรถ เสียงมอเตอร์ไซค์อะ ได้ยินปี๊กปี๊กปี๊ก ฮะ เพิ่นว่า คือว่า อันคือเสียงแตรมอเตอร์ไซค์แท้ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่ง บัดนี้มอเตอร์ไซค์เพิ่นก็จอดอยู่หม่องเก่า หม่องที่เพิ่นจอดไว้ เพิ่นว่า เอ้า อันคือจั่งหาอยู่ว่าซั่น เป็น 2-3 ชั่วโมง คือจั่งหาบ่เห็น เพิ่นว่า พอบัดสิเห็นก็มาเห็นง่ายๆ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าสิตีเลขตัวใดดีล่ะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยถามว่าซื้อเลขตัวใดไว้ล่ะบ่ เพิ่นก็ว่าซื้อเลขอัน 12 ไว้ติตอนนี้ เพิ่นว่า ซื้อเลข 12 ไว้ แล้วก็อายุเพิ่น 47 ปี เพิ่นว่า ก็ซื้อ 12 กับ 47 ไว้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิซื้อทะเบียนรถ เพิ่นว่าซี้นะ เดี๋ยวสิซื้อทะเบียนรถ ทะเบียนรถของเพิ่น 1284 ครับ 1284 ทะเบียนรถอันบ่าวเทนครับ ทะเบียนรถ 1284 ฝันว่ารถหาย หาเบิดคืน หาจนเมื่อยแล้วว่ะ บัดสิพ้อ พ้อบ่ยาก เพิ่นว่า เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลข หาความฝัน ไปเสาะแสวงหา มาเว้าสู่ฟัง ผู้ใดมักก็ฟัง คันผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เด้อครับเด้อ บางคนก็เห็นมาหลายสองสามคอมเมนต์ละมื้อนี้ ว่าบ่าวหน่องพูดมาก คันบ่อยากให้บ่าวหน่องเว้ามากอะ บ่ต้องเบิ่งครับ บอกซื่อๆ บอกตรงๆ ครับ บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องฟัง แค่นั้นจบครับ อันใดที่มันขวางหูขวางตาเฮา ก็คือบ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องฟังครับ คนอยากฟังมีเยอะแยะครับผม คนอยากฟังมีเยอะแยะ ถ้าคุณบ่อยากฟังผ่านได้ครับ บ่ว่ากัน บ่าวหน่องก็มีความคิด มีหัวจิตหัวใจคือกันเด้ บ่แม่นว่าอยากมาเว้าอีหยัง อยากมาว่า อยากอีหยังก็สิมาได้เด้ สิบ่ให้ตอบโต้ได้จั่งใดแม่นบ่ บ่าวหน่องก็คนเด้ บ่แม่นขอนไม้เด้ <laughs> สิบ่ได้ตอบโต้ไผเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็คือยังบ่ได้ไปขอเงินเพิ่นอัน มาซื้อเน็ต มาซื้ออุปกรณ์ในการอันนี้เดินทางป่าตลาดเนาะ แม่นบ่ เอา จั่งใดก็อย่าว่าเพิ่นครับ ปล่อยเพิ่น เอา เว้าสู่ฟังแล้วจ่มส่ำนี้แหละ บ่ว่าสิเซาจ่มแล้ว ผู้ใดมาคอมเมนต์บ่ขัดหูขัดตาเดี๋ยวสิบล็อกถิ่มเลย <laughs> นะครับเนาะ เอา มาย้ำเลขบ่าวเท็นอีกเทื่อหนึ่งครับ 1284 ครับ ทะเบียนรถเพิ่น 1284 มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ อายุเพิ่น 47 ปี เลขที่เพิ่นตามซื้ออยู่ก็คือ 12 ครับ เพิ่นยังตามซื้ออยู่ 12 แล้วเพิ่นก็สิซื้อทะเบียนรถเพิ่นนำล่ะ บ่าวหน่องถามว่าสิซื้อเบิดบ่ทะเบียนรถ ซื้อเบิด 12 18 28 24 14 84 ซื้อหมดสู่โต บ่ให้เหลือ จั่งใดก็คันมักก็ซื้อไว้นะครับเด้อ คันบ่มักก็ผ่านได้ เบิ่งไว้ มันเป็นแนวทาง เพราะบ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกันล่ะว่าเลขมันสิออกตัวใด แต่ของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องซื้อไปแล้วครับ ซื้อไว้แล้ว จัดไว้แล้ว ขนาดมันเปิดมื้อแรก เปิดรับมื้อแรก อั้นแล้วครับ อั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย จั่งแม่นหยังเนาะ คันย้านหลายก็อย่าขายเถาะ ให้แต่รัฐบาลเพิ่นขายซะเนาะ คันแม่ย้านหลายก็อย่าขายเถาะครับ มีแต่สิเอา มีแต่สิเอากับเอา มีแต่สิกินกับกิน บ่เคยคิดเห็นใจผู้เขาซื้อจักเทื่อ คันอั้นปานนั้นคือกระเพาะปัสสาวะคือบ่อักเสบแน่เนาะ อั้นดูหลาย ขำๆ ครับ ขำๆ ซ่างเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ทำมาหากินของเพิ่น เฮาก็ทำมาหากินของเฮา มักบ่มักก็ลองนะครับเด้อ เลขบ่าวเท็นครับ เลขฝันเพิ่น ฝันว่ารถหาย หาเบิดคืน บ่ได้นอนเบิดคืนว่าซั่น ในฝันนะ แต่ว่ารถมันก็กลับมาเองเพิ่นว่า แล้วเลขมันสิมาตัวเก่าบ่ 7997 ก็บ่แน่เนาะ 6116 เลขมันก็ คำว่าเลขเนาะ คำว่าเลขมันเปลี่ยนไปได้เบิดนั่นแหละ คำว่าเลขมันเปลี่ยนไปได้เบิดแหละ มันบอกบ่ได้ดอกว่าสิแบบนี้แบบนี้ มันก็ล็อกบ่ได้ดอก ถ้าเฮามันล็อกเลขเขาบ่ได้ดอก แม่นบ่ครับ แต่ที่เอามาให้เบิ่งมันก็เป็นแนวทาง เอามาให้เลือก ว่าซั่นเถาะเนาะ เอามาให้เลือกว่ามักหรือบ่มัก คันมักก็ซื้อ คันบ่มักก็ผ่าน แต่ว่าบ่าวหน่องซื้อไว้แล้วเด้อ 2882 บ่าวหน่องซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้หลายนำ บ่าวหน่องซื้อไว้หลายนำ คันถืกก็ดีไป แต่คันบ่ถืกก็เสียใจเนาะ เนาะ แม่นบ่ ไผซื้อเลขไผสิบ่อยากถืก บ่าวหน่องก็ยังอยากถืกคือกันเด้ บ่าวหน่องซื้อไว้แล้ว หางแรกก็คือ เลขสองตัวที่บ่าวหน่องซื้อไว้ก็คือ 2882 0220 แล้วก็ 0880 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเด้อ 03 อย่าถิ่มเด้อ 03 เพราะว่า 8 กับ 3 8 มันดังแฮง อาจสิมา 3 ก็ได้ อิหยังก็บ่แน่คือกัน อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะ 8 มันดัง 3 อาจสิมาแทนก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขบ่าวเท็นงวดวันที่ 1 กุมภา 67 มักบ่มักอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน จดไว้ แล้วมาเปรียบเทียบกันกับคลิปอื่นๆ ของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันครับ บ่แม่นว่าแต่บ่าวหน่องได้กำลังใจจากเอฟซีเด้ บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้เอฟซีคือกัน ฮักเอฟซีทุกคนครับ ผู้ใดมักบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ฮักครับ ผู้ใดบ่ฮักบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็บล็อกครับ แค่นั้นแหละครับ จบ <laughs> จะได้ขอทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 กุมภา 67 คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ สวัสดีครับ